สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มื้อนี้เราก็สิมาเฮ็ดน้ำพริกปลาทูนะคะ อันนี้คือปลาทูนะคะ เราไปย่างแล้วก็มาแกะออกนะคะ อันนี้ตะไคร้ น้ำพริกปลาทูตะไคร้นะคะ คือเราเอาตะไคร้หลายๆ ตะไคร้ที่เราก็ต้องไปหั่นไปซอยนะคะ เป็นตะไคร้อ่อนนะคะ แล้วก็มีพริกนะคะ แล้วก็มีใบมะกรูดอ่อนซอยนะคะ มาเบิ่งกันเลยจ้า ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องเอาพริกลงไปโขลกก่อนนะคะ โขลก ใส่พริกลงไปแล้วเราก็ต้องใส่กระเทียมไปพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ มันจั่งหอมเนาะ ใส่กระเทียม โขลกพวกนี้ให้ละเอียดก่อนนะคะ ละเอียดแล้วเราก็ใส่ตะไคร้ลงไปเลยนะคะ ตะไคร้ใส่หลายๆ เลยค่ะ มันสิได้หอม แล้วก็โขลกละเอียดนะคะ โขลกไปเรื่อยๆ ค่ะ น้ำพริกตะไคร้นะคะ เราต้องใส่ตะไคร้หลายๆ พี่น้อง มันสิได้หอมตะไคร้ อย่างอื่นเราบ่ต้องใส่หลายก็ได้ เราใส่ตะไคร้หลายๆ ค่ะ ละเอียดแล้วเราก็เอาใบมะกรูดลงไปค่ะ ใบมะกรูดอ่อนนะคะ ซอย ไผบ่มีอ่อนก็เอาไอ้ บ่ต้องแก่ปานใดนะคะเด้อ เอาพอดี ส่ำใดส่ำหนึ่งนี่นะ บ่ต้องให้มันอ่อนคักหลายก็ได้ แต่นี่มีอ่อนก็เลยเอาอ่อนๆ โขลกให้ละเอียดเลยค่ะ ละเอียดแล้วเราก็เอาปลาทูลงไปเลยค่ะ โขลกอีกค่ะ โขลกไปเรื่อยๆนะคะ จนปลาทูละเอียดนะคะ จนพอเฮาสิเป็นน้ำพริกได้พุ้นล่ะค่ะ ใส่น้ำปลาร้าต้มลงไปนะคะ ทีนี้เราก็มาปรุงนะคะ น้ำปลาร้านิดหน่อยนะคะ น้ำปลา มะนาวนะคะ ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะนะคะ น้ำมะนาว ใครชอบไม่เปรี้ยวก็ไม่ต้องใส่เยอะเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็โขลกรวมกันนะคะ อันนี้ขาอ่อนนะคะ เราจะนำไปลวกนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งติดตามนะคะ เพื่อจะได้เจอกันคลิปหน้าค่ะ เสร็จแล้วนะคะ น้ำพริกตะไคร้ปลาทูนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ แล้วเราก็มีผักนะคะ นี่ค่ะ ใบมะกอกนะคะ แล้วก็ข่าอ่อนนะคะ แล้วนี่ก็คือกะหล่ำปลีลวกนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อาหารพวกนี้นะคะทำกินได้ง่ายนะคะ แล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลสูงนะคะ กินง่ายๆ สบายๆ นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ